โอเคครับสวัสดีครับ Rei Sama นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม shadowverse เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้มีแพ็คใหม่เข้ามาเรียบร้อยนะครับสำหรับแพ็ค ordershift นั่นเอง หรือย่อๆว่า Shift High ใช่ครับมันคือแพ็คแห่งความ Shift High มันก็มันก็ค่อนข้างมีของใหม่หลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็น legend ใบใหม่นะครับที่ชอบเลยนะก็คือ leader ของบาบารอสเนาะ นี่น่ารักมากเลย leader บาบารอสแต่ถ้าเกิดอยากได้จริงๆเนี่ยผมอยากได้เป็น leader ของซีดเวนนะครับเพราะว่า สวย เท่ ตรงนี้อยากได้มากเลยเกฟโวไนท์บอกเลยว่าน่าเล่นมาก ถ้าคือแต่ต้องเป็นร่างฟิวชั่นของมันนะ เป็นเกฟอันเกฟแอดจูดิเคเตอร์หล่อ อ่ะโอเคไม่เป็นการเสียเวลา ผมมีทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ผมจะเปิดเป็นแพ็คนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แพ็คแล้วก็อีกเหรียญทั้งหมดเนี่ยผมจะเปิดแพ็คนี้ อ่า อันเนี้ยจะเป็นแพ็คที่เพิ่ม rate ของตัวละคร Spy Fam นะครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้มี collab กับ Spy Fam ด้วยแพ็คใหม่มาปุ๊บ มี collab ปั๊บเลย ไม่เป็นการเสียเวลา ผมขอเริ่มเปิดจากหนึ่งซอง ปั๊บ โอ้โห อย่างสวยตะการตาขอล้างเกลือก่อนเลยซองนี้ ปั๊บเข้าให้ ปั๊บ ไหนล่ะ เฮ้ย อะไร เช็ค เฮ้ยให้สิบสิบหรอเยอะไปเปล่า ไอเดี๋ยวเอาอ๋อ บวกศูนย์บวกอ๋อ โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ แล้วก็ลุยอีกสิบซอง ถ้าเกิดได้ leader สิเวนในซองนี้จะดีมาก แล้วเดี๋ยว leader ของ Spy ไปเอาซองนู้น perfect ลงตัวสุดๆ นี่ leader อ้าวไหน ไหนล่ะ leader ซิลิตเวนผมขอแค่อย่างนั้นเลย เฮ้ การ์ดจะไป craft ได้ leader craft ไม่ได้พี่ พี่ต้องใจเย็นพี่ โอ้โห งานนี้ งานนี้ล่มจมแน่นอนดูจากทรงแล้ว อ้าวไม่ได้เลยเลย เลยเจสักใบก็ไม่ได้ ครึ่งทางแล้วฮะซอง โอ้ เอ้ยเอ้ยไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่ง เฮ้ย ผมชอบไปดีมากเลยอ่ะ เพราะว่า มันเป็นตัวสำหรับวาดบัตร ใช่ไหมเอ้ย ไม่เกี่ยววาดบัตรดิ เนี่ยผมชอบ skill ร่างร่างสองมากเลยอ่ะ ดูแคทสาม damage reduce damage เอ็มศูนย์ได้ทอแคนบีได้ทอเอฟเฟกก็เท่ ใส่เอ็กไหนก็ได้ด้วย ชอบชอบชอบ แต่เอ้ย มันต้องเล่นกับเอโวไม่งั้น ไม่งั้นมันเล่นไม่ได้ เพราะตัวนี้ต้องเห็นเพื่อนโวห้าก่อนถึงจะฟิวได้ แต่ถ้าเกิดจะเล่นแค่ร่างแรกก็แล้วแต่แค่นั้นเอง อ่ะ Decimation of Wisdom อันนี้ยังไม่ได้อ่าน skill ก็เดี๋ยวค่อยไปอ่านค่อยว่ากัน อ่ะซองที่เจ็ดโอเค ไม่ได้ legend นะครับ Soul Light ซองที่แปดเกลือ ซองที่เก้า ขอเหอะ legend สักใบก็ยังดี โอ้โห Harbinger of the Night ผมยังไม่ได้แลก preview เลยนะ ผมมาเปิดซองดูก่อน ซองที่สิบโอเค เรียบร้อยครับเกลือ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะโอเคเราจะมาเปิดหา Lead Spy Fam กันผมใช้หนึ่งเหรียญก่อนเพื่อประเดิมชัยขออนุญาต skip เลยแล้วกัน เผื่อดวงจะดี พูดไปเอง คิดไปเองครั้งนั้น ไปครับสิบสองเพื่อ Lead Spy Fam อยากได้สุดก็คงเป็นยอฟอร์เจอร์ ไปแม่ยอ ผมขอแม่ยอแบบตึงๆโอ้โหเอาเกลือไปก่อนแล้วกันนะ พี่ก็ใจร้ายเกินแหมไอ้ก็ Leader Dragon เอ่อทานโทษพี่พอดีผมไม่ใช่ main Dragon ว่ะ สองสามอ่ะ เกลือ เดี๋ยว หน้าคุ้นๆรีบูรูไปเนี่ย อ๋อไม่ใช่ สองที่สี่ อันโทคิกลูกเตะเปี่ยมพลัง อ่ะสองที่ห้าไป บอดสนิท สองที่หก แกเรนดาโคนิว สองที่เจ็ด เดี๋ยว สัมผัสได้ว่าเกลือจัดจัดแน่นอน ฉันเคยดวงดีกับเกลืออะไรบ้างวะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยพรุ่งนี้เปิดในบิวเต้ของเกนชินห้ามหลุดเลยนะเว้ย ขอแค่นั้นเลย มาซองสุดท้ายครับซองที่สิบ เรียบร้อยบอแบไม่เลยบอแบ อ่ะ อีกสิบซอง สาธุขอไม่ยอ แม่ยอ ยอ ยอฟอร์เจอร์ ถ้าดีจะตอบด้วยยอฟอร์เจอร์เฮ้ยยอฟอร์เจอร์มาดี ยอครับท่านยอ ไหนท่านยอ ท่านยอไม่เป็นจริงพูดเหมือนกันแหละ <laughs> เละเป็นคลี่เลย สองที่สี่ ไม่ใช่อย่างนี้สิพี่ สองที่ห้ายอฟอร์เจอร์ อุ้ย double legend เหรอ เอ้ยโอ้อนิเมะด้วย อุ้ยตัวนี้ตัวนี้น่าเล่นมากเลยของสายเออไลท์อ่ะ เฮ้ยโอเคโอเคโอเคแล้วก็อันนี้ของ ฮอทอนเป็นของ Artifact เหรอเอ้ยนอกจาก Artifact ก็แหละ ตอนที่หกตอนที่หก ยอยอยอท่องไว้ยอ แม่ยอ <laughs> แม่ยอไม่รักผม แม่ยอจงเกลียดจงชังอะไรผมขนาดนี้ผมแค่ไม่ดู Spy Family แค่นั้นเอง แต่มังงะนะ นี่ ตอนที่เก้าไป โอ้โหเรียบร้อยไม่ได้แล้วแหละ ล้มเลิกความตั้งใจ นั่นเรียบร้อยเกลือสนิท โอ้ ได้แค่นี้เองเหรอ หมดแล้วเหรอ เออหมดจริงอ่ะพิวเด็ก อันดับแรกเลยนะ ตัด Forest ทิ้งเลย ไม่ใช้ ผมอะไม่ได้ Forest ผมไม่ได้ Forest แล้วก็กาโรเรสอะผมมีแล้ว คือในนี้ผมมีแทบจะหมดแล้วนะ ยกเว้นแต่ legend ใหม่ของหวาดเพราะนั้นผมจะไม่เลือก deck นี้เนาะ เออน่ะผมก็มีของเล่น เยอะแล้วนะ เยอะแบบเยอะเลยอะ ไคลี่มีอยู่แล้ว Colossal Summoning ผมก็มี เพราะฉะนั้นแล้ว deck ที่ขาดจริงๆก็คือซอส เอ๊ะ ซอส ซอสกูก็มีเกือบจะหมดแล้วนี่หว่าอ้าว แล้วกูเล่น แล้วกูเลือกอะไรเนี่ย ที่ขาดขาดจริงๆอะคือ Forest แต่ Forest อะผมไม่เล่น ไม่ใช่หรอก ผมรำไม่ค่อยเก่ง Forest อะ ซอสขาดอะไรบ้างวะ อากายเบสไม่มี อ่ะหนึ่ง ตัวนี้ ไม่รู้มีไหมจำไม่ได้ อ่า มีคาเอล มีใบเดียว ทำได้ใบเดียว โมริก้ามีครบ แต่ชิงดูเอลิสไม่มีสักใบ เปิดไม่เจอเองแหละ ขอดูเรื่องนี้ก่อนนะ อันเนี้ยที่ขาดขาดอ่ะ ไอเนี้ยไม่มี แล้วก็ มีแค่ปัตคาว มี กุยเน่ มีแฟมิล่าแพ็ก มีไคลี่ มีเลวี่ เอาจริงบัตรไม่น่าจะต้องดูด้วยซ้ำบัตรแค่จะครบจริงๆอ่ะ เนี่ย มี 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 นี่ก็มี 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 ขาดจริงๆก็ไอเนี่ย คือตัวอะไรวะ ยี่วันที่พยูเกซอมไอ้ทอยเอาไอ้นี่ผมด้วยเฮ้ยเก่งดีว่ะ อ๋อ มันก็คือแม่ยอแหละ ล่างแม่ มันก็คือแม่ยอใช่ไหม เออ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ อ่า ก็เดี๋ยวไปข้ามนี้มาใช้ก็ได้ ไม่เป็นไร ผมมีเวียเลยเยอะอยู่ คือย่อยเวียจากรอก็อตเบิร์มไปอ่ะ มีอยู่สามหมื่นเจ็ดอ่ะ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยอ่ะ เยอะเยอะ ถ้าให้เลือกอ่ะ คงเป็น ซอสแหละ จริงๆอ่ะ เพราะว่ารูนก็ คราฟเอาได้อยู่ ไม่เป็นไร ใช่ไหม เพราะว่าเลเจนด์รูนขาดสองใบ เลเจนด์ซอสมันขาด มันขาดทั้งมิคาเอล ขาดทั้งโรซาเลีย เออ ซอสน่าจะคุ้มกว่า ผมเอาซอสแล้วกัน มา ปั๊บ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวผมไปจัด deck เอาเองทีหลังนะกันเนาะ เดี๋ยวขอย่อยการ์ดทิ้งก่อน การ์ดที่ไม่สำคัญ extra แล้วก็พอดีผมเป็นคนไม่ได้ Forest เนาะ สิ่งที่จะทำ หลังจากนี้ main Forest ปิดจอทิ้งได้เลยครับ ปาบ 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 เนื่องจากเราไม่เล่น Forest และไม่มีความคิดที่จะเล่นมาตลอดกาลด้วย เราก็จะย่อยการ์ด Forest ที่เรามีทิ้งทั้งหมด อันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำประจำอยู่แล้วนะครับ โอเค ส่วนคลาสอื่นผมก็เล่นเกือบทุกคลาสมาที่ไม่ใช่ Forest คลาสอื่นก็เล่นหมดเลย มี Forest deck เดียวที่มันเน้นลำอ่ะก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันต้องเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเลยไม่ชอบ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้กับ Rei Sama ครับสวัสดีก็ bye bye ไว้เจอกันใหม่เมื่อราตรีมาเยือนเดี๋ยวจัด deck เสร็จแล้วเดี๋ยวมาอัดคลิปเล่นให้ดู Good night.